สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้พบกับครู Dokeuang Labkern อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการผันอักษรต่ำค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่งนักเรียนสามารถบอกรูปและเสียงวรรณยุกต์อักษรต่ำได้ ข้อสองนักเรียนสามารถผันอักษรต่ำได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะครูเอื้องขอทบทวนเกี่ยวกับไตรยางศ์นะคะ โดยให้เด็กๆไปฟังเพลง อยากโดนช้อนแกงไตรยางศ์นักเรียนไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สอนภาษาไทย อยากจะโดนนะอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยอย่ารำคาญจะเคลี้ยงขวด อย่าทะลึ่งตั้งใจดู เอาเอาอย่าห้าวก็ตั้งใจดูสิ อยากเป็นอัมพาตหรืออยากเลือดสาดเข้ามาดูคุณหน่อยเด้
เข้ามาเรียนกันหน่อยดิ เฮ้ยเข้ามาเรียนกันหน่อยดิ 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 อยากสอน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 ตัวอย่างว่า
ผีฝากพุงทานข้าวขวดสร้างศีรษะให้ฉันผีฝากพุงทานข้าวขวดสร้างศีรษะให้ฉันไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลพอขาฟันทองเสียชาโค
อักษรสูง อักษรสูง อักษรกลาง อักษรกลาง
พอขาฟันทองเสียชาโค อย่าร้อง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  เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 จำว่าแต่ยังนั้นมีสามหมู่สามหมู่ก๊อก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 จำกันเอาไว้วันหน้าเผื่อว่ามีสอบนะครับครูขอ
เข้ามาเรียนกันหน่อยดิ เฮ้ยเข้ามาเรียนกันหน่อยดิ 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 อยากสอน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 ตัวอย่างว่า
ผีฝากพุงทานข้าวขวดสร้างศีรษะให้ฉันผีฝากพุงทานข้าวขวดสร้างศีรษะให้ฉันไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลพอขาฟันทองเสียชาโค
อักษรสูง อักษรสูง อักษรกลาง อักษรกลาง
พอขาฟันทองเสียชาโค อย่าร้อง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  เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 จำว่าแต่ยังนั้นมีสามหมู่สามหมู่ก๊อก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 จำกันเอาไว้วันหน้าเผื่อว่ามีสอบนะครับครูขอ
การผันอักษรต่ำ เรามาทบทวนความรู้กันค่ะ อักษรต่ำหมายถึงพยัญชนะที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์ แล้วมีเสียงอยู่ในระดับต่ำ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว คือ อักษรต่ำเดี่ยว สิบ ตัว และอักษรต่ำคู่ สิบสี่ ตัวค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ หลักในการจำนะคะก็คือ งู งูก็คืององู ใหญ่ คือยอหญิงนะคะ นอนนอหนู อยู่ ยอยักษ์ ณ นอเณร ริม รอเรือ วัด วอแหวน โมมอม้า ลี ลอจุฬา โลก ลอลิงนะคะ ท่องจำง่ายๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกค่ะ อีกรอบนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัวค่ะ ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ฮอนกฮูกค่ะ หลักในการจำนะคะ พ่อ พอพาน พอสำเภา ค้า คอควาย คอคน คอระฆัง ฟัน ฟอฟัน ทอง ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ทอทหาร ทอธง ซื้อ ซอโซ่ ช้าง ชอช้าง ห่อ หอนกฮูกค่ะ เรามาท่องจำกันค่ะ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ อีกรอบนะคะ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อค่ะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญนะคะ ไม่มีรูปนะคะ รูปเอกออกเสียงโท รูปโทออกเสียงตรีนะคะ ดูเสียงสามัญนะคะ สามัญก็คือพื้นสามัญไม่มีรูปนั่นเอง เสียงเอกผันไม่ได้ เสียงโทผันได้คือรูปเอก เสียงตรีผันได้คือรูปโท เสียงจัตวาผันไม่ได้นะคะ เราไปฝึกผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันค่ะนักเรียน เด็กๆไปชมคลิปกันเลยค่ะ
มาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ คออาคา คออาคาไม้เอกค่า คออาคาไม้โทค้า คา ค่า ค้า นออานา นออานาไม้เอกหน้า นออานาไม้โทน้า นา หน้า น้า ชออีชี ชออีชีไม้เอกชี่ ชออีชีไม้โทชี้ ชี ชี่ ชี้ มออือมือ มออือมือไม้เอกมื่อ มออือมือไม้โทมื้อ มือ มื่อ มื้อ ทออูทู ทออูทูไม้เอกทู่ ทออูทูไม้โททู ทู ทู่ ทู มอแอแม มอแอแมไม้เอกแม่ มอแอแมไม้โทแม้ แม แม่ แม้ ยอโอโย ยอโอโยไม้เอกโย่ ยอโอโยไม้โทโย้ โย โย่ โย้ ทอเอาเทา ทอเอาเทาไม้เอกเท่า ทอเอาเทาไม้โทเท้า เทา เท่า เท้า
เรามาสรุปการผันอักษรต่ำกันค่ะ อักษรต่ำหมายถึงพยัญชนะที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์แล้วมีเสียงอยู่ในระดับต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว คืออักษรต่ำเดี่ยว สิบ ตัว อักษรต่ำคู่ สิบสี่ ตัวค่ะ หลักการผันวรรณยุกต์ของอักษรต่ำนะคะ เมื่ออักษรต่ำผสมสระเสียงยาวในแม่กอกาจะผันได้สามเสียงนะคะ อักษรต่ำผสมด้วยแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกิล ซึ่งเป็นคำเป็น จะผันได้สามเสียงนะคะ ได้แก่เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ เมื่ออักษรต่ำนะคะ ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกาจะผันได้สามเสียงนะคะ เมื่ออักษรต่ำผสมด้วยแม่กก แม่กบ แม่กดนะคะ ซึ่งเป็นคำตายจะผันได้สามเสียง ได้แก่เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ จุดสังเกตการผันวรรณยุกต์ของอักษรต่ำนะคะ ถ้าอักษรต่ำรวมกับคำเป็นจะผันได้สามเสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ ถ้าอักษรต่ำรวมกับคำตายจะผันได้สามเสียงเหมือนกันก็คือเสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะทำแบบฝึกทักษะภาษานะคะในหน้า สามสิบเก้า นะคะ สี่สิบ นะคะ และข้อสามใหญ่นะคะในหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนนะคะมาดูคำอธิบายในหน้า สามสิบเก้า นะคะ หน้า สามสิบเก้า ข้อสามใหญ่ก็คือ ข้อหนึ่ง ผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างตามเสียงวรรณยุกต์นั้นนะคะ ตารางที่หนึ่งคืออักษรกลางนะคะ อักษรกลางผันได้ห้าเสียงเลย ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ เสียงสามัญไม่มีรูปนะคะ เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงตรีรูปตรี เสียงจัตวารูปจัตวานะคะ เขาก็ผันมาให้ว่าเตา เต่า เต้า เต้า เต๋านะคะ ส่วนตารางที่สองเป็นการผันอักษรสูงนะคะ ยกตัวอย่างมานะคะ เสียงสามัญผันไม่ได้นะคะ เสียงเอกนะคะ รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรีนะคะ ผันไม่ได้ เสียงจัตวาไม่มีรูปนะคะ ผันได้ดังนี้ค่ะ สู่ สู้ สูนะคะ เด็กๆผันตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ในอักษรสูงนะคะ ต่อไปคืออักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำนะคะ ผันได้ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอกผันไม่ได้ เสียงโทรูปเอกนะคะ เสียงตรีรูปโท แล้วเสียงจัตวาผันไม่ได้นะคะ เด็กๆมาดูที่เขาผันเสียงสามัญนะคะ เทา เสียงโทเท่า เสียงตรีเท้าค่ะ เด็กๆทำตามตัวอย่าง ผันตามตัวอย่างได้เลยค่ะ ในหน้า สี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ ครูเอื้องจะอ่านนะคะ อ่านรูปวรรณยุกต์นะคะ แล้วให้เด็กๆเติมนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นะจ๊ะ ข้อสอง เดือดร้อน ข้อสาม เอ็นดู ข้อสี่ เนื้อย่าง ข้อห้า ร่มเย็น ข้อหก ป่าไม้ ข้อเจ็ด ส้มตำ ข้อแปด ใช่จ้ะ ข้อเก้า ต่อสู้ ข้อสิบ วิ่งเล่น ข้อสิบเอ็ด ก๋วยเตี๋ยว และข้อสิบสอง ร้องไห้ค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ คำอธิบายในหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อสามใหญ่นำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์แล้วเติมในช่องว่างของประโยคนะคะ เขาให้ประโยคมานะคะ คำในวงเล็บคือคำว่าเสือนะคะ ฉันเห็นภาพเสือ นอนบนเสื่อ ที่เสื้อของพี่ ส่วนข้อที่สองเขาให้กลองมาค่ะ กลองเล็กๆอยู่ในกล่อง ใกล้ๆกล้องถ่ายรูปนะคะ ข้อที่สามเขาให้คำว่ารองมาค่ะ รองนะคะ น้องทำรองเท้าตกในร่องน้ำจึงนั่งร้องไห้นะคะ ส่วนข้อที่สี่เขาให้คำว่าเตามาค่ะ แม่นั่งข้างเตา เห็นเต่าคลานมาใกล้ จานที่มีรูปลูกเต๋านะคะ เด็กๆเติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ ตามที่ครูเอื้องอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ส่งงานในระบบ เอส บี เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ในเรื่องของการผันอักษรต่ำนะคะ ครูเอื้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมเลย รักษาสุขภาพนะคะ จนกว่าเราจะพบกันในโรงเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะ